สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ เติมเงินถูกต้อง Line thechampshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ วันนี้หัวข้อที่จะมาพูดก็คือ sniper นะครับ ใส่ของเลเวล80 เนี่ยจำเป็นต้องบวก 15ไหมเดี๋ยวมีจะมาบอกให้ฟังแล้วก็ทำไมบวก 15 เนี่ยถึงใส่การ์ดงูดำ end game 2ใบได้เลย สามารถยิงได้ทุกตัวเลยเหตุผลเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โดยที่ของใส่หมีก็ใส่แทบเดิมเลยนะ ไม่ได้อัปเกรดอะไรก็จะมีใส่เจ้าธนูยูริรีซอฟนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเซต Y Wing นะครับ ก็ใส่แค่3เซตแค่นี้เอง ซึ่งเจ้าเซต Y Wing เนี่ย มันจะบวกอะไร Y Wing เนี่ยมันจะบวกอะไร มันจะถ้าเราใส่ครบ3เซตเนี่ย มันจะได้ออฟเนี่ยครับ เห็นไหมบวก cri damage ได้บวก cri ธรรมดา 10 แล้วก็แรง P damage 10% ฟรีๆเลย ซึ่งก็เหมาะกับตัวเรานะครับ คือมีจะบอกว่า sniper เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยที่สุดแล้วครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถบวก 15 ได้นะ ถ้าเทียบกับแอดหรือว่าอาชีพอื่นมันใช้ทุนเยอะกว่า แต่ว่าอาชีพอื่นมันก็จะไปไกลกว่าเรานะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือตัวเรามันออกแนวแบบลงทุนน้อยที่สุดแล้ว แต่สามารถที่จะแบบมี damage ตีบอส damage ฆ่าคนที่ค่อนข้างจะจัดจ้านมากนะ เป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยจริงๆ ลงทุนน้อยเพราะอะไรเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงธนู 80ครับจริงๆมีดูรู้สึกว่า snipe มันเก่งจริงๆตอนช่วง 80 นะ แต่ช่วงอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งธนูอันเนี้ยโอกาสเกิดเห็นปะมันจะเขียนเลยมาว่า passive bit beat เพิ่มขึ้น 5% ขณะที่เราบวก 6 ทุกครั้งที่เกิด Falcon Attack จะทำให้เป้าหมายได้รับแรง P damage เพิ่มขึ้น 10%นั่นหมายความว่าอะไรครับ มันมีเป็นผล buff stack 3 ครั้งเลยก็คือเราจะได้แรง P damage ฟรีๆเลยก็คือ 30%ถ้าเราสามารถซ้อน stack ได้ทั้งหมด 3 ครั้งถูกไหมครับ มันก็จะช่วยทำให้แบบเจ้า snipe เนี่ยยิงแรงมากกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็ขณะที่เราสามารถที่บวก 10 เห็นไหมครับ มีโอกาสปล่อย Blitz Beat เนี่ยของคุณจะสูงมากขึ้น มันก็จะหารค่า luck 5 ส่วนใหญ่ที่มีเห็นเนี่ยเขาจะเล่นให้ luck รวมค่าหน้าค่าหลัง 150 แค่นี้ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สามารถทำได้ 180 200 ได้ก็ยิ่งดีครับ เพราะว่าเวลาเรามีของมาใหม่มาอย่างเงี้ย speed 500 มันก็ทำง่ายถูกไหมครับต่อไปนะครับ อันนี้คือจุดสูงสุดของธนูนี้ก็คือ ขณะที่เราบวก 15 เห็นว่าโอกาส critical ของ Burst Call เนี่ย Falcon เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่า critical damage ของ skill Falcon เพิ่มขึ้น 30%อันนี้คือทีเด็ดเลยครับของคำตอบว่าทำไม sniper ถึงเก่งตอนบวก 15 เหตุผลเพราะว่า Burst Call เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไม่บวก15มันก็จะโดนหาร 4 ก็คือเหลือ 25% จาก100ถูกไหมมันก็ทำให้โอกาสที่ มันจะออกอ่ะมันก็ยากกว่าเดิมถูกไหมครับแต่ในขณะที่ว่าเราสามารถตีบวก15เห็นป่ะ มันบวก4เท่าคือ25คูณ4ก็คือ 100% ทุกครั้งที่เรายิงเนี่ยเจ้า Burst Call Falcon ก็จะทำงานแทบทุกดอกอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติเราหารค่า luck 5เนี่ย ได้ luck สักประมาณ150หรือ180หรือมากกว่าได้ยิ่งดีครับมันก็ยิ่งมีโอกาสที่ทำให้นกเนี่ยคือไอ้ธนูเนี่ยหมีมองดูนะมันคือธนูที่ดึงพลังประสิทธิภาพของนกออกมาเล่นได้เต็มร้อยนะครับจากเมื่อก่อนที่เราไม่มีนะเมื่อก่อนที่แบบเรามีปัญหานกออกยากนกวิ่งไปกัดแล้วไม่กลับไอ้นกวิ่งไปจิกแล้วก็กลับอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือจ่ออย่างเดียวไม่กลับเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราคิดเราจะเล่นกับงูดำนะอันนี้คือหมีถามคนในกิลด์เขาบวก15นะถ้าจะใส่งูดำ2ใบเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเพื่อนๆต้องบวก15อย่างเดียวครับเหตุผลก็คือเจ้า Burst Call Falcon เนี่ยแหละคืองูดำเนี่ยมันช่วยทำให้เจ้านกเนี่ยมันจิกครับมันจิกแล้วเวลามันจิกมันจะติด double เพื่อนๆพอนึกภาพออกไหมทีนี้เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้บวก15ไม่หาร4นกมันก็โอกาสออก 25% ถูกไหมครับ เพราะนั้นแล้วอย่างที่บอกคือการจะดึงประสิทธิภาพของงูดำออกมาแบบเรา 100% ต้องบวก15อย่างเดียวสามารถใส่งูดำ2ใบแล้วก็เอาเวก15 end game ได้เลยโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนการ์ดเกิดอะไรเลยครับอันนี้คือ คนในกิลด์เขาแนะนำมานะอันนี้คุณ Little Boy คุณบอยนะเพราะคุณบอยแกบวก15แกบอกว่า damage แกเพิ่มมากกว่าเดิม 50% เลยครับคุณหมีโอ้โห หมีก็ดีใจด้วยนะเพราะว่าsnipe มันก็เก่งสักที อันนี้เราไม่พูดถึง snipe สุลต่านนะถ้าสุลต่านแม่งก็โหดอยู่แล้วถูกไหมเราพูดถึง snipe แบบบ้านๆทั่วๆไปอย่างหมีก็ได้เติมประมาณสักหลัก 3-4 หมื่นใช่ไหม กับบางคนที่แบบงบอยู่ประมาณ 70,000 80,000 แสนนึงเนี่ยหมีรู้สึกว่าตัวหมีเนี่ยงบประมาณนี้เห็นไหมยังสามารถ ไปตีบอส damage ก็ยังได้ MVP อยู่เลยหมีกล้าพูดเลยนะได้บางอาชีพที่ลงทุนประมาณ 4-5 หมื่นเนี่ยแล้วติด MVP บอสได้มีแค่ sniper แน่นอนแต่ถามว่าแอดคอร์สติดได้ไหมได้ครับแต่ว่าแอดคอร์สเนี่ยพูดแอดคอร์สสายโซนะแอดคอร์สสายโซเนี่ยถ้าเกิดสมมุติ เขาสามารถทำกะ4การ์ดตันได้เนี่ยมันแรงกว่า snipe แน่นอนอย่างเช่นใช่ป่ะไปตีคนใช่ป่ะทำ Hydra mix เหมืองเอาไว้15 2อันแล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่ Hydra mix เหมืองโอ้โหตบคนทีเดียวตายแน่นอนแต่อย่างที่บอกคือ เอาจริงถึงแอสโซมันไม่ใช้ทุนเยอะใส่แค่อย่างละใบอย่างละใบแม่งก็แรงอยู่แล้วแต่ก็พูดถึงสายสุลต่านแอสโซอย่างเงี้ยโอ้โหมันยิ่งไปกันใหญ่เลยแต่คืออย่างที่หมีบอกไงของเรามันคือจบเลยถูกไหมเราแค่พยายามลงทุนบวกธนู15ให้ได้เพื่อนๆบอกบวก15จะว่ายากใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวหมีจะแนะนำเทคนิคให้ตีไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราก็ได้ครับลงทุนถูกด้วยนะ ถ้าเราสามารถธนูบวก15ได้เราก็ไปทำงูดำ end game เลยครับถูกไหมจบเลยนะไม่ต้องมานั่งทำการ์ดอื่นเห็นไหมหมีก็มีเหมืองมีอย่างอื่นอย่างเงี้ยถ้าเนี่ยหมีก็พยายามตีอยู่บวก15เลยหมีก็ใส่งูดำ2ใบ ใบอื่นหมีก็คงไปย่อยแล้วก็ขายหมดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไงแต่ไม่แน่หมีอาจจะไปเล่นแอสโซ คือเดี๋ยวหมีกดให้ดูคือหมีจะไปเล่นแอร์โซแต่แม่งเล่นไม่ได้เว้ยเดี๋ยวให้ดูโคตรฮาโคตรจี้อ่ะ หมีไปทำคอนเทนต์ไงคอนเทนต์เนี่ยเปลี่ยนมั้งให้กับเพื่อนๆที่มีคนถามอ่ะ ทีเนี้ยพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับใช่ป่ะมันติด delay แอดอยู่9มันติด delay เปลี่ยนอาชีพอยู่93ชั่วโมงหมีเลยเปลี่ยนไม่ได้อ่ะเดี๋ยวหมีให้ดู กูก็เตรียมของมาดิบดีเลย ก็เลยเหมือนชะตาเขาให้เราเล่น hunter ต่อนะเราก็เล่นต่อแล้วกัน อ่ะให้ดูครับเห็นไหมติด delay ตอนนี้เหลือ89ชั่วโมงนะก็เป็นเวลาเกือบๆ4วันก็คงรอไม่ไหวอ่ะเพราะต้องล่าบอสทุกวันเดี๋ยวไปถ่วงอื่นเขาก็ไม่ไหวนะใช่ปะ อ่ะอันนี้ก็อันนี้ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยเรื่องของเลยนะว่าแบบ มันเป็นตัวละครที่ลงทุนน้อยจริงๆเพราะว่าอ่ะเราดูการ์ดเสื้อเห็นไหมใส่ ตีบักแมงสาบตัวน้อยๆอ่ะรองเท้าใส่ แม่เอ้ยใส่ตัวพ่อแมงสาบเห็นไหมครับต่อไปผ้าคลุมเนี่ยจริงๆไม่ควรใส่คอนดอร์ต้องไปใส่นี่ครับนายเทลบวก AGI แต่ว่าหมีมีแล้วแล้วหมีก็ไปขายแล้วด้วยไงตอนแรกหมีจะไปเล่นแอดแบบ 100% เลย ก็เสียดายแต่ไม่เป็นไรครับก็เล่นแล้วก็เล่นไปไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาใหม่ได้การ์ดก็เหมือนกันอ่ะเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าออกอาร์เชอร์กับซีลอมแค่ใส่ให้ max แค่นี้ค่าคีกับค่า DEX จะได้สูงสุดนะครับ หมวกก็ไม่มีอะไรเลยครับใส่เจ้าแคมเจ้าหนูม่วงเหมือนเดิมนะส่วนไอตัวเนี้ยอันนี้หมีแนะนำนะให้ใส่เป็นไอเนี้ยครับกอบบิน2ใบ awake เต็มเลยเพราะว่าจะได้ตีขนาดกลาง 6% 2 อันก็ 62% ก็มันก็ทำให้เราตีคนค่าง่ายกว่าเดิมเยอะถูกไหมครับแล้วก็เอาไปตีบอสขนาดกลางด้วยนะครับ อย่างที่หมีบอกพูดเหมือนเดิมเลยครับ sniper เป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยที่สุดกล้าพูดเลยเพราะน่าจะพอๆกับวิ พอๆกับวิแต่มันโหดทั้งคู่นะเอาจริงๆต่อไปในส่วนการ test นะครับเดี๋ยวหมีจะเข้าไป test ให้ดูนะว่า อย่างของหมีธนู13ใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติหมีใส่แค่งูดำอย่างเงี้ยกับเผ่าอันไหนแรงกว่ากันเดี๋ยวหมีเทียบแบบ ตัว basic ทั่วไปนะที่ทุกคนน่าจะเข้าถึงได้อะหมีไม่ได้แบบบวก15ตัวที่หมีจะทดลองหมีขอทดลองเป็น นี่ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นบอสที่เราต้องตีทุกวันอยู่แล้วอย่างเจ้าดอปเปอร์เอาโหดๆไปเลยมันจะได้รู้ไง ต้องใช้งานจริงด้วยถูกไหมครับ ซึ่งหมีเจ้าโซฮีออกมานะอันนี้ status หมีแต่คืออย่างที่บอก status หมียังไม่ได้รีนะแต่ว่าอันนี้มีแค่แนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำของเนี่ยเอาแบบให้สุดจริงๆเอาแต่คืออย่างที่บอกครับค่า luck หมีมันเกิน150อยู่แล้วเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา sniper ให้สุดใช่ไหมนี่หมีแนะนำนะเอาค่า AGI เนี่ยให้ลดลงกว่านี้ครับเอาประมาณสัก70เดี๋ยวจะแนะนำของให้ แล้วที่เหลือไปลง luck หมดเลย Luck เอาสักประมาณ8 80 ก็ได้ครับ แล้วที่เหลือไปลง Dex ก็ได้ ลง Dex ยาวเลย แต่ว่าบางคนก็เอา luck 99เพื่อนๆพยายามหาร5ให้ลงอย่างเช่น 150 180 185 190 195 200 อะไรก็แล้วแต่ให้มันหาร 5 ครับ นกมันจะออกลงมาง่ายกว่าเดิมเยอะนะ แล้วพอเพื่อนๆทำstatus ตรงนี้โอเคแล้ว ต่อไปเพื่อนๆก็ไปลง Dex ยาวเลยครับ เราก็จะได้ทั้งหมดคือยิงธรรมดาแรงด้วย นกลงมาแทบทุกดอกถูกไหมและ AGI เอาจริงๆอะมันหลบใครไม่ได้อยู่แล้วอะไอเอาภาคเนี้ย AGI เนี่ยเอามาทำอะไร เอามาแค่ดันค่า speed ให้เรา 500 แค่นั้นเองครับ อันนี้หมีลืมพูดหมวกที่เพื่อนๆควรทำจริงๆ หลายคนไม่ได้ทำแต่จริงๆมันเป็นหมวกที่ดีที่สุดของสาย ADL เลยนะ ย้ำว่า ADL ก็คืออะไร แต่หมีมาทำหูแมวครับหมีชอบน่ารัก <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยใช่ปะ เพราะว่าเดี๋ยวหมีจะไปทำหมวกนิโกะครับ ในเซฟไม่มีใครทำเลยหมีจะบอกสุดยอดแห่งความน่ารักเลยนะ ถ้าตัวผู้หญิงอะตัวผู้ชายอย่าหาทำนะอย่าใส่เลย <laughs> ไม่เหมาะจริงๆกับเนโกะ อ่ะหมวกที่เพื่อนๆควรจะทำก็คือหมวก Angel ครับเหตุผลเพราะว่าเห็นป่ะมันจะบวก AGI 6เออมีคนซิปมาฮะ AGI 6 แล้วก็เออเดี๋ยวมีขออนุญาตปิดก่อนนะมันไม่เห็น status อะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนเห็นไหมครับถ้าบวก AGI 6 แล้วก็บวก luck 6 ซึ่งมันจะโดยตรงกับสายเราเลยถูกไหมครับ เราบวก AGI 6 เราก็ไปลด ค่า status AGI เราเนี่ยไปใส่ค่า luck ต่อให้เยอะๆแล้วอันนี้ก็บวกค่า luck ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเรารวมกันจริงมันบวก12 หน่วยบวกเยอะมากนะสำหรับสาย ADL ต้องทำเลยแล้วก็สวยงามมากนะครับ ส่วนของหมีที่หมีทำก็คือหมวกเนี่ยครับ มันนี่โกกูไปไหนแล้ววะ เนี่ยครับหมวกเนโกะ มันไม่ได้บวกอะไรหรอกครับ แต่ว่ามันน่ารักเห็นปะมันเอาหูแมวเนี่ยมาผสมกัน2อันที่มันทำยากสุดคือหูดำครับ มันต้องไปฟาร์มตุ๊กตาแมวโอ้โห730มีฟาร์มเป็นอาทิตย์เลยนะ เหนื่อยมาก มันน่ารักครับ ไม่มีเหตุผล ถ้าเพื่อนๆเอาใช้งานก็ไปทำ Angel นะครับ แค่นั้นแหละจบ มาในส่วนการ test นะครับ เดี๋ยวหมีจะ test แบบ ใส่แบบธรรมดาที่หมีชอบไปชอบตีของหมีนะ นี่ศัตรูคู่สเกลครับ แรงสุดแล้ว ถ้าตีเจ้า ดอปเปอร์นะ อันนี้เดี๋ยวมีจะขอ อนุญาตตีไปปกติก่อนให้ค่า attack speed มันขึ้น 500 ก่อนนะครับ 458 อยู่เลย 494 ครับ เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ ว่าต่อวิได้เท่าไหร่นะ โห damage ต่อวิมีไป 500,000 เลยว่ะ อันนี้คือแบบปกติที่มีใส่ล่าบอสนะ เดี๋ยวมีจะใส่งูดำ test ให้ดูด้วย Damage หมีจะไปที่ 400,000 ต่อ 1 วินะครับ อันนี้เดี๋ยวขอทดลอง test แค่ 30 วินะครับ 400,000 ต่อ 1 วิ 400,000 ต่อ 1 วิ ในขณะที่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกแอสโซเบกเนี่ยถ้าใส่มิกตีด็อปเปอร์นะ ใส่เหมือง 1 คู่สตูป1แล้วก็เหมือง 1 คู่สตูป1จะ damage ดอกหนึ่งประมาณเกือบล้านล้านล้านกว่าเลยด้วยแหละ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่า มีจะบอกให้นะ snipe ยังไงก็แล้วแต่เว้ยถึงบวก15เนี่ย ใส่งูดำ2ใบอย่างมาก damage ต่อวิก็ประมาณ 600,000 700,000 ซึ่งไม่มีทางเลยครับที่จะสู้โซเบกแต่อย่างที่บอกคือแอสโซเบกมันต้องทำของมันแพงกว่าเราเยอะไงถูกไหมเพื่อนๆลองคิดดูดิเหมือง15 <laughs> เหมือง15 2ใบแล้วก็อะไรนะสตูปไอสตูปเนี่ยไอสตูป15นี่ก็แพงอยู่นะ เดี๋ยวนี้ใบละ80,000ตั้งแต่มีทำไกด์อ่ะ สรุปเบ็ดเสร็จนะครับ มีใส่แบบนี้คือ damage 400,000 ต่อ 1 วินะอันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ แต่คืออย่างที่บอกครับว่า hunter มันก็มีข้อดีของมันไงก็คือมันลงทุนน้อยเว้ยแต่แม่งจบเร็ว ในขณะที่ว่าแอสโซเบกถ้าลงทุนแบบ คิดว่าต้องหลักแสนสองแสนนะการ์ดถึงจะครบ แต่ถ้าการ์ดครบได้ damage เหนือชั้นกว่า อันนี้หมีพูดจริงๆนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวหมีจะทดลองเจ้างูดำนะครับเอ้ยเดี๋ยวมีใส่ผิดครับ ต้องเอางูดำคู่เหมืองดีกว่า เหมืองแรงกว่าสตูปนะที่เลเวล10อ่ะ โอ้เพื่อนๆสังเกตดิเนี่ย หมีไม่ได้ยิงเพื่อนเห็นไหม คือ damage มันสะใจมากเพื่อนดูเลขขึ้นเห็นไหมเลขมันขึ้นแบบนกจิกนี่ขนาดหมีไม่ได้แบบบวก15ถ้าบวก15เลขมันจะเบิ้ลเข้ากว่านี้อีกประมาณ4เท่า เพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าบวก15มันจะไม่หาร4ถูกไหมครับ มันก็จะน่ากลัวกว่านี้เยอะอ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตตีธรรมดาก่อนแล้วค่อยรีนะครับ เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรามีขออนุญาตเช็คก่อนว่าใส่ถูกหรือเปล่า ถูกนะครับ เออหมีก็อยากลองว่ะเดี๋ยวเอางูผสมศัตรูบ้างอ่ะเดี๋ยวจะลองดูอ้าวเดี๋ยวหมีขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอกดรีทีหนึ่งด้วยอ่ะ attack speed 500หรือยังโอเคของหมีได้อยู่494นะ รู้สึกว่า damage เบากว่าเยอะเลยว่ะเนี่ยทดลองจริงๆนะ นะเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ ตะกี้ใส่สตูปนะใส่สตูปบวกคนเหมืองวิละ400,000เดี๋ยวเรามาดูนะครับ งูดำบวกคนเหมืองเท่าไหร่ ที่แน่ๆคือเบากว่าประมาณ2-3หมื่นนะเพื่อนๆดู damage เลย เอาขอ30วิแล้วกัน สรุปเรียบร้อยครับ เบากว่าประมาณ40,000นะ เห็น damage เลยเบากว่า40,000เลยนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวขอ test อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงูดำบวกสตูปนะเพราะว่าสตูปนี่มี15มัน demon 30% ไงมันอาจจะแรงกว่าก็ได้นะมันอาจจะแรงกว่าก็ได้เพราะคนเหมืองมีแค่เลเวล10เอง นะตัวเลขมันเบิ้ลสะใจมากเพื่อนดูตัวเลขดิ เนี่ยคือธนูหมี13เองนะถ้าเกิดหมี15มันจะเบิ้ลมากกว่านี้อีกโอ้โหมันก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเดี๋ยวเราลองมา test ต่อนะครับ คราวนี้จะเป็นในส่วนงูดำนะครับงูดำบวกสตูป awake 15นะครับ เดี๋ยวขอลองดู buff แป๊บนึงนะครับว่า buff ครบหรือเปล่า ยังไม่ครบนะเดี๋ยวรอครบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกดรีใหม่เลยครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ โอ้โหเด้งไป500,000ต่อวิเลยว่ะเฮ้ยเชี่ยสตูปแรงกว่าชัดๆเลย เอ้ยไม่แล้วตกแล้ว400,000ต่อวิ พอๆกันเหมือนกับสตูปพอๆกันเห็นแล้วเอ้ยรู้สึกสตูปจะเบากว่าคนเหมืองแรงกว่าวะ303,000 304,000โอเคครับสรุปแล้วเรียบร้อย สรุปคือถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่งูดำที่หมี test ให้ดูแล้วเห็นปะมันไม่สามารถสู้พวกเผาได้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปบวก15อันนี้ชัดเจนแล้วนะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวใส่เอ้ยเดี๋ยว ตู้บวกคนเมืองอ่ะอันนี้ มัน test แล้วว่าไม่ต้องก็ได้เนาะมันก็เห็นอยู่แล้วว่า1วิได้400,000เพราะฉะนั้นนะอันนี้หมีบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคิดจะใส่งูดำนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องบวก15ครับอย่างเดียวเลยเห็นป่ะหมี test ให้ดูแล้วงูดำเนี่ยหมีใส่ mix กับการ์ดอื่นเนี่ยที่ตีเนี่ยปรากฏว่า damage เบากว่าประมาณ 50,000 ถึง 70,000 ครับเพราะนั้นเนี่ยคือสรุปให้เลยว่าถ้าเพื่อนๆคิดจะไปใส่งู2ใบเนี่ยหรือจะใส่ใบหนึ่งก็แล้วแต่จะมีการ์ดเนี่ยเพื่อนๆต้องบวก15อย่างเดียวถ้าไม่บวก15ใส่พวกเผ่า แรงกว่าเยอะครับใส่พวกเผ่าขนาดเพราะว่านี่หมี test ให้ดูแล้วถูกไหม ก็ขอจบการ test แต่แค่นี้เลยนะครับ วิต่อสี่ วิหนึ่ง400,000ก็ถือว่า damage แรงขึ้นเยอะเพราะว่าปกติก่อนหมีมาใส่ธนู80เนี่ยตอน70หมี damage อยู่ประมาณ300,000ต่อวินะอันนี้ขึ้นมาอีก100,000เลยนะครับถือว่าแรงนะถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือดึง damage เรามีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้หมีมา test ให้ดูเฉยๆว่าถ้าเพื่อนๆคิดจะทำงูดำจริงๆนั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องบวก15จริงๆถ้าไม่บวก15อย่าหาทำมันเบากว่าจริงๆเว้ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบมีคุณทรัพย์นะบวก15ได้จัดงูดำไปเลยครับ2ใบเอาเวส15ไปเลยแล้วก็ว่า end game นะครับของสายธนูเพื่อนๆสามารถที่จะเอางูดำ2ใบเนี่ยไล่ยิงบอสได้ทุกตัวไม่ต้องสนและธาตุอะไรนะขนาดใหญ่แล้วไงอ่ะเอาขนาดกลางแล้วยังไงฉันไม่สนนะถูกปะไปตีคนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดถามยิงตีคน มันแต่ถ้าเกิดมันติดเบิ้ลบ่อยๆอ่ะเอาเวส15 2ใบอ่ะมันน่าจะรัวอยู่แล้วน่าจะดีสุด อันนี้ก็เป็นการ test ของหมีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลอง คิดเห็นไงกับคลิปนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ โดยสรุปนะหมีบอกให้ฟังเลยธนูเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยสุด แต่ว่าเพื่อนๆต้องบวก15 ชิ้นหนึ่งให้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา ADL มันก็จะสุดอยู่แค่นี้แหละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากจะเอาให้โหดกว่านี้เพื่อนๆก็ต้องไปทำซามูไรให้เรื่อง10ครับ ทางเดียวแล้ว เพราะว่าซามูไรเรื่อง10อย่างที่หมีบอกเคยทำคลิปบอกไปหลายครั้ง ว่าถ้าสมมุติเป็นเรื่อง10ได้กลายเป็นซามูไรแดงเห็นไหมครับ damage เพิ่มขึ้น 1,800% damage สมมุติใช่ไหมตอนนี้หมีฟาดอยู่ประมาณ 300,000 ใช่ไหม ถ้าเป็นซามูไรแดงมันจะฟาดที4ล้านถึง7ล้านครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆใส่ของ ถ้าใส่เป็นของคีอ่ะคี4เซตอ่ะ attack 2อ่ะถ้าคุณสมบัติเพื่อนๆ max นะฟาดที4ล้าน7ล้านลองดูพวกสุลต่านเล่นก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆสามารถทำซามูไรแดงได้คู่กับเซต80 ADL ก็จะเป็นตัวที่ damage น่าจะอันดับหนึ่งเลยแหละของการตีบอสพูดจริงๆ ถ้าเกิดจะมีสูสีหรือว่าเจอสุลต่านที่เหมือนกันก็น่าจะแพ้โซเบก เพราะโซเบกมันแรงจริงไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากเว้ยแค่อะไร เราใส่การ์ดได้2ใบเขาใส่ได้4แม่งก็แพ้กันอยู่แล้ววะมีพูดถูกไหม แต่อย่างที่บอกคือ sniper เป็นตัวอาชีพที่ลงทุนน้อยสุดแน่นอนกล้าพูดเลยในบรรดาที่หมีเล่นมานะ แล้วลองสวิตช์ไปลองเล่นอาชีพผมรู้สึก sniper ลงทุนน้อยมากจริงๆมันจะมีปัญหาแค่ลงทุนหนักอย่างเดียวคือบวก15ถ้าเพื่อนๆลงทุนตรงนี้ได้จบก็คือจบเลยครับของ sniper บวก15เสร็จนะไอ้การ์ดอื่นน่ะเพื่อนเพื่อนอาจจะไปแยกแล้วก็ไปขายเลยก็ได้เพราะว่าเราใช้งูดำ2ใบจบถูกไหมในขณะที่อาชีพอื่นทำอย่างนี้ไม่ได้นะแอสโซเบกนี่ตีบอสตัวนึงโอ้โหหยิบการ์ดทองเฮ้ยกูใส่เอ้ยบอสรอกูแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูใส่มีดข้างซ้ายก่อนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาการ์ดใส่มีดข้างขวาแป๊บนึงรอกูแป๊บนึงนะเห็นนะมันก็ต้องเปลี่ยนการ์ดตลอดเนี่ยแหละมันคือความโกงของ sniper ที่มีรู้สึกว่ามันโอเค โทษทีครับไอช่วงนี้ไม่ค่อยสบายยังไม่หายเลย เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ sniper มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับยินดีแนะนำให้ ในส่วน option นี่ลืมบอกเลยว่ะเดี๋ยว option เดี๋ยวบอกก่อน option เอา Legendary Bow เลยครับเอาเลยว่า3เลยครับนี่ luck 4รองเท้า luck 4พยายามเน้นค่า luck ไว้เราพยายามเอาค่า luck เยอะๆไว้ครับ AGI เอาแค่ให้เรา attack speed 500อย่าลืมรวม buff พาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียฟรี อันนี้หมีได้ที่ Bitcoin PVP โบนัสก็เลยเอานะแต่ว่า AGI หมีต้องหายแต่ว่ามันก็คือออฟที่โอเคมากสำหรับคนเล่น war นะครับ แล้วก็เจ้ามีโดเนี่ยเหรียญเนี่ยอันนี้ป่องจริงนะถ้าเกิดเล่นสไลด์ ADL อัพแค่1กับ2ให้ตันเลยครับ1กับ2ตันที่เหลือไปลง Max HP หรือเดี๋ยวที่เหลือไปลงนี่ก่อนเอา Samurai Attack เยอะๆก่อนเสร็จแล้วก็มาลงตัวเราครับเอาเน้นเลือดเน้น defense ให้เยอะมันจะได้หนาๆหน่อยใน war เนาะไม่ได้โดนทีเดียวตายประมาณนี้นะครับ คนต้องมีใส่ตามนี้นะจะใส่ตามหมีก็ได้แล้วแต่ จะหมีไม่ได้แบบอัดหนักๆนะหมีก็เอาแค่นี้แหละขี้เกียจ จบเรียบร้อยแล้วครับก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมRagnarok Origin อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับตัวหมีเวลายิงมันติดคีหมีจะประมาณ130 up เลยนะคือมันคีทุกดอกอยู่แล้ว ทีนี้ก็ แพ็คตีบวก15เอาแบบสายเติมน้อยใช่ป่ะ มันทำได้จริงเว้ยคือเพื่อนๆเติมแค่แพ็คเนี้ยครับ7วัน เนี่ยแพ็ค7วัน เห็นป่ะเขาจะให้หินตีบวกอยู่ประมาณ8กล่อง แล้วเพื่อนๆได้แมวแมวก็เอาเพื่อนๆก็ไปซื้อใบกันแตกแล้วก็ได้เราก็จะได้หินตีบวกวันละ8กล่องถูกไหมครับแล้วก็น้องแมวไปซื้อใบกันแตกเก็บสัก3วันตีเก็บสัก3วันทีอันนี้อยู่ที่ดวงแล้วคนมันดวงดีมันก็ติดรัวๆก็ขอเอาใจช่วยผู้เล่นทุกคนนะครับขอให้เล่น sniper อย่างมีความสุขนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นสายเปย์ไม่ต้องมาทำแบบหมีครับอัดแมวไปเลย มาเติม Elastic Shop ได้นะพี่ครับผมขอเติมแมว 50,000 หน่อยครับโอ้โหชอบใจเลยอย่างนี้นะแล้วก็อวยพรให้ติดบวก15ทุกคนนะครับการตีบวก15นะครับทำยังไงใช่ไหมมันก็จะบอกว่าเทคนิคไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือหมีแนะนำในส่วนที่ว่าเราเติมน้อย เติมน้อยทำไงกด reward ครับลงมาเห็นป่ะมันจะมีแพ็ค7วันอยู่เนี่ยเพื่อนๆเติมแค่แพ็คเนี้ยเห็นป่ะวันหนึ่งก็จะได้ทั้งหมดคือ9กล่องเพื่อนๆเลือกโอลิใหญ่ก็ได้9อันถูกไหม9 3 27อย่างตอนนี้หมีตีบวก13ไปบวก14เนี่ยหมีใช้หมด24ก้อนเดี๋ยวหมีพาไปให้ดูครับ อันนี้คือเทคนิคตีบวกบวก15แบบใช้งบถูกที่สุดแล้วในโลกนี้ ไม่มีถูกกว่านี้แน่นอน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบที่หัวร้อนแล้วแบบสายสุลต่านนิดนึงแบบอยากไปอัดก็อัดได้แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นน่ะการตีบวกเพื่อนจะใช้งบประมาณ 1,100 ถึง 1,500 ต่อทีหนึ่งคลิกนะ แล้วโอกาสติดประมาณ 14-17% ก็ค่อนข้างยากใช้ว่าโคตรยากเลยดีกว่า มีเห็นบางคนหัวร้อนตีไป20ทีอ่ะเห็นลงอยู่ในบอร์ดอยู่อ่ะเห็นบอกตีไป20ทีหมดไป 30,000 ตีบวก15ไม่ติดก็มีครับเพราะนั้นอย่างที่บอกคือการตีบวกเพื่อนๆต้องใจเย็นนิดนึงอย่าแบบโอ้โห รีบร้อนข้างอย่างนั้นอย่างนั้นเรียบร้อยแน่ เห็นไหมครับมันจะใช้ทั้งหมดคือ24ก้อนเห็นไหมซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเติมอย่างที่มีแนะนำใช่ไหมเท่ากับว่า3วันได้27ก้อนเพื่อนๆก็ลุ้นตีบวกได้1ทีถูกไหมอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆจะตีทุก3วันหรือว่าจะรอสักอาทิตย์หนึ่งเก็บรวบรวม เหล่าไพ่พลเพชรตีให้ได้สัก3รอบก็ได้แล้วก็ในส่วนใบกันแตกมันอยู่ที่บวกครับถ้าเป็นบวก12เป็นบวก13อ่ะ มันจะใช้ ระดับ Legendary ก็คืออันนั้นต้องซื้อเป็นเพชรแมวต้องซื้อเป็นแมวแต่ว่าอย่างของหมีเนี่ยขั้น13ไป14มันสามารถตีบวกธรรมดาได้ซึ่งเจ้าใบตีบวกธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาฟรีได้เลยครับตรงไหน ตรงที่ RO Shop เห็นไหม Diamond เพื่อนๆสามารถซื้อขั้น Blessing Weapon ได้แต่ว่าขั้น Legend จะไม่มีขาย ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามเทคนิคที่หมีบอกการล่าบอสเนี่ยติดทุกวันอยู่แล้ว เพชรก็ต้องได้อย่างต่ำ 1,000 ถูกไหมเพราะว่ามันจะได้จากค่า Active ตรงนี้ด้วยทุกคนต้องได้อยู่แล้วคือตรงนี้ 100 ถูกไหมฮะนี่ไงเพชร100 แล้วก็การล่าบอสอ่ะคือหมีก็ พยายามย้ำนักย้ำหนาแล้วว่าอยากให้เพื่อนๆติดเพราะมันได้เยอะ เห็นไหมมันจะได้กล่องสุ่ม 20ถึง100 เพชร5กล่อง ก็ถ้าดวงซวยหน่อยก็ครบ5ตัวก็ได้ประมาณ 700-800 ถ้าดวงดีก็ประมาณ 1,100 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆซื้อเอาสมมติใช่ไหมสมมตินี่หมีตีมันต้องใช้10ใบใช่ป่ะเอาวันนี้หมีล่าบอสเสร็จแล้วเอาหมีทำไงอ่ะ หมีก็มา RO Shop หมีก็ Diamond เอาหมีก็ซื้อ10ใบแต่ว่าสัปดาห์หนึ่งมันจะซื้อได้ประมาณ30ครั้งบ้างหรือ20อันนี้หมีจำว่าน่าจะ20แหละเพราะว่าใบเกาะ20เนี่ยซื้อเสร็จแล้วก็ตีบวกเลยครับเอ้ยหมีตีได้นี่ว่าเอาซะหน่อยไหม เอ้ยเนี่ยปิดคลิปสวยๆกันหน่อยไหม10อันโอ้โห หรือว่าเราจะใส่ legendary ก็ได้แต่อย่างที่บอกมันบวกเปอร์เซ็นต์แค่3หมีว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกมันคนมันดวงดีมันติดมันก็ติดอะ โอเคครับเดี๋ยวหมีไหนๆก็มาถึงขนาดนี้เดี๋ยวหมีลองตีบวก14ให้ดูทีนึงแล้วกันเพื่อ เขาจะเมตตาคนดีบ้างครับ ใช้24อันโหยแบบหมดตูนเลยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไอเพชรพวกนี้หมีได้ฟรีอยู่แล้วไงล่าบอสบ้างทำกิจกรรมบ้างมันได้ฟรีอยู่แล้วคือหมีมันจะตีบวกมานี่ประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วมั้งเก็บเพชรไว้อย่างเดียว อ่ะมากลัวที่ไหนอ่ะ นี่ครับคือวิธีการตีบวกฟรีของหมีเลยครับถ้าเพื่อนๆทำตามหมีได้ก็3วันตีที3วันตีทีมันก็จะประหยัดงบประมาณของเพื่อนๆเยอะเลยครับเมื่อกี้หมีไม่มีเลยใช่ไหมเอา10อัน โอ้โหเพชรที่อุตส่าห์หาได้มาจากบอส ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ที่เผลอไปเลยละกันว้ายไป อันนี้คือแตกครับ อย่างที่บอกนะโอกาสติดมันแค่ 14% โอกาสจะแตกก็สูงครับก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะครับ โดยอันนี้สรุปแบบชัดๆง่ายๆเลยก็คือสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ต้องบวก15หมดถูกไหมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำตามเทคนิคหมีอ่ะ3วันตี3วันตีทีมันก็จะมีโอกาสติดครับมีโอกาสติดแน่นอนแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่ว่าดวงเพื่อนๆแล้วก็ จะว่าไงดีอะ อยู่ที่ดวงเพื่อนๆด้วยแล้วก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆขยันตีบอลหรือเปล่าถ้าทำตามนี้มันก็เหมือนฟรีเลยถูกไหมอาจจะแบบลงทุน7วันประมาณ500บาทมันก็ถือว่าถูกมากถูกไหมดีกว่าเราไปหัวร้อนอ่ะเราไปหัวร้อนแล้วเราไปเติมแมวมานั่งซื้ออัดหูอย่างนั้นนะคลิกละพันเจ็บปวดแน่นอนนะพัน 1,500เฮ้ย ตีได้ไหมไม่ได้เลยนี่หว่ามันขายหมดแล้วใบเดี๋ยว หมีรอพรุ่งนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวหมีก็ทำของหมีไปตีวันละครั้งตีวันละคลิกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ติด อ่ะอันนี้สรุปเลยครับอย่างที่บอกก็คือว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆต้องบวก15หมดถูกไหมบวก15อาวุธได้ถ้าทำตามเทคนิคนี้แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะประหยัดจริงๆอ่ะอย่างที่หมีบอก เพราะว่าเราก็ไม่รู้บวก15มันจะติดเมื่อไหร่แต่ว่างูเนี่ยเราจะต้องไปฟาร์มยาวเลยถูกไหมทั้งหมด8ใบ8ใบก็คือเราใส่เป็นใบหนึ่งคือ main หลัก1อันถูกไหมครับ ส่วนอันที่2ก็คือตอน awake 10มันจะปลดอีกอันหนึ่งแล้วก็ awake 15จะ2ใบก็เท่ากับว่า awake 15ใช้ทั้งหมด4ใบการ์ดม่วงการ์ดงูซ้ำแล้วก็อีกข้างนึงเราก็ต้องใส่เป็นการ์ดดำเนี่ยอีก4ใบถูกไหมเพราะนั้นเพื่อนๆต้องหาการ์ดงูดำทั้งหมด8ใบอย่างที่หมีบอกนะครับ แค่นี้แหละถ้าเพื่อนๆตีเอาอาวุธบวก15ได้แล้วก็ ไอ้นั่นครับอะไรนะ โอ้ยตีแตกแล้วกูมึนไปหมดแล้วเนี่ยพูดวนไปหมดแล้วตอนนี้นะ ตีแตกจนหัวเสียเลย ก็นั่นแหละครับถ้าเพื่อนๆสามารถเอาอาวุธบวก15ได้แล้วก็ใส่ไซมิเดอร์เอาไว้15 2ข้างได้มันก็คือการลงทุนน้อยมากเพราะว่างูไอ้การ์ดงูเราก็ฟาร์มทุกวันอยู่แล้วธนูถูกไหม เท่ากับว่าเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากเลยหมีกล้าพูดเลยว่า end game ของธนูนี่คือง่ายที่สุดแล้วถูกที่สุดแล้วด้วยถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายก็ประดับ85เพื่อนๆก็อย่าลืมไปล่าแดคูล่านะครับ แล้วก็ใส่2ข้างแค่นี้เองก็จบแล้วของสาย sniper แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบเป็นสายสุลต่านสายเปย์จริงๆก็จะเอา ADI ให้สุดใช่ไหม ADL ให้สุดก็ เปิดซามูไรครับเอาเรื่อง10แค่นั้นเองเนี่ย ล่าเจ้าบอลน่ะถ้าล่าเจ้าบอลเนี่ยอันเนี้ย2รูใส่แค่นะครับจบเลย เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับโอ้กูก็พาเขาแตกไปรอบนึงหัวนี่ร้อนเลยนะเหงื่อนี่ไหลพรากเลย3วันกูประมาณนี้นะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับผม